สวัสดีค่ะ Amy หัดปลูกในต่างแดนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บเมล็ดพันธุ์ Italian sweet basil ค่ะ นี่คือต้นแม่ของเขานะคะ จะดูโทรมไปสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเราปล่อยให้เขาขึ้นเมล็ด อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะคะ ผักกินใบไม่ว่าจะเป็นใบโหระพา กะเพรา ผักชีฝรั่ง รวมถึงใบแมงลักนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เขาขึ้นดอกแบบนี้ เขาก็จะดูโทรมลงค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อเราเก็บเมล็ดพันธุ์แล้ว เราค่อยมาตัดแต่งทำสาวให้เขากันค่ะ Italian sweet basil เนี่ยนะคะ เอาไปผัดขี้เมาก็ได้ค่ะ หอมอบอวนมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเมล็ด เอาไว้สำหรับปลูกปีหน้านะคะ ปีนี้ได้ต้นใหญ่มาก ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากแจกเพื่อนบ้าน เดี๋ยวจะถ่ายเมล็ดให้ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบให้ดูเนาะ เผื่อใครอยากเห็นเมล็ดด้านในว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะ จะมีเมล็ดดำๆถ้าเขาแก่แล้ว แต่ถ้ายังอ่อนอยู่นี่ค่ะ จะเห็นเป็นเมล็ดขาวๆเนาะ ลองดูจากด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะพยายามโฟกัสให้เห็นกันชัดๆ เผื่อใครมือใหม่เนาะ ยังไม่เคยเห็น นี่ค่ะ ถ้ามาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองลองซูมดูเนาะ พอเห็นไหมคะ จะเป็นเมล็ดสีดำๆ เดี๋ยวจะแกะด้านในให้ดูนะคะ นี่ค่ะ คือเมล็ดอิตาเลียนเบซิลถ่ายให้เห็นกันชัดๆแล้วนะ นี่ค่ะ คือเมล็ดด้านในหนึ่งดอก มีประมาณสี่เมล็ดนะคะ และนี่คือเมล็ดที่เราเอาออกมาจากตัวดอกนะคะ ก็จะแกะเพียงแค่นี้ คิดว่าแค่นี้ก็โห ปีหน้าปลูกได้เยอะแยะละ แล้วส่วนตัวนี้เราเก็บใส่ถุงไว้ค่ะ นี่ดอกแค่สองต้นนะคะ เอามาแค่บางส่วนก็ได้เยอะขนาดนี้ละ แต่กลิ่นนี่หอมมากเลย นั่งแกะไปกลิ่นคล้ายๆลาเวนเดอร์ผสมเบซิล สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ